ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมสุขภาพและศักยภาพการปฏิบัติงานบุคลากรฝ่ายคฤหัสถ์ครั้งที่ สิบห้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สนามกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยใช้ชื่องานว่าโครงการมหาจุฬาอโยธยาเกม ประธานกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันกล่าวว่า ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ ส่งเสริมความสามัคคี และการทำงานเป็นทีมระหว่างบุคลากรของมหาวิทยาลัย โดยเน้นความสำคัญของสุขภาพร่างกายและจิตใจ ในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยทุกคนผ่อนคลายจากการทำงาน พบปะกันและกันระหว่างบุคลากร และเติมพลังกายพลังใจเพื่อกลับไปปฏิบัติงานด้วยความสดชื่น ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดโครงการสำหรับความมุ่งมั่นและความทุ่มเท เสียสละในการจัดงานให้สำเร็จอย่างสมบูรณ์ และอวยพรให้มหาจุฬาอโยธยาเกมครั้งที่ สิบห้า ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีและสนุกสนานกับการจัดกิจกรรมครั้งนี้สำหรับการแข่งขันมหาจุฬาอโยธยาเกมครั้งที่ สิบห้า มีการแข่งขันทั้งสิ้น สิบสอง ชนิดกีฬา ประกอบไปด้วยฟุตบอล ฟุตซอล เปตอง วอลเลย์บอล แชร์บอล เซปักตะกร้อ แบดมินตัน เทเบิลเทนนิส กรีฑา และหมากกระดาน โดยมีกีฬาอีสปอร์ตเป็นกีฬาสาธิต นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่าได้ยื่นคำร้องต่อกกต.ให้ตรวจสอบคุณสมบัตินางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในสองประเด็น คือ หนึ่ง กรณีเป็นกรรมการบริษัท ยี่สิบ แห่งของนางสาวแพทองธารที่ยื่นลาออกจากกรรมการบริษัทในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ซึ่งมีผลทันทีโดยตามกฎหมายแพ่งมาตรา หนึ่งหนึ่งห้าสามทับหนึ่ง แก้ไขเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยุครัฐบาลนายทักษิณชินวัตรได้แก้ไขเรื่องการลาออกจากกรรมการบริษัทเอาไว้ว่าการจะลาออกให้ยื่นหนังสือไปที่บริษัทหรือจะยื่นต่อนายทะเบียนก็ได้ จึงมีข้อสังเกตว่านางสาวแพทองธารไปยื่นลาออกที่บริษัทที่ตั้งอยู่ใน สี่ จังหวัด สิบสี่ บริษัทแรกอยู่ที่กรุงเทพ สองแห่งที่ปทุมธานี มีสนามกอล์ฟอัลไพน์ด้วย อีกหนึ่งบริษัทอยู่ที่นครราชสีมา และอีกสามบริษัทอยู่ที่ลำพูน โดยยื่นด้วยตัวเองในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ภายในวันเดียวกันได้อย่างไร ประเด็นที่สอง เรื่องจริยธรรมนายกรัฐมนตรี ยินยอมให้นายทักษิณชินวัตร บิดามาครอบครองตำแหน่งนายกหรือไม่ นี่ไม่ใช่เรื่องพ่อลูก แต่เป็นเรื่องของนายก ของแผ่นดินยินยอมไม่ได้ ยืนยันว่าการมายื่นร้องเรียนไม่ได้มีนัยยะทางการเมือง ถ้ามีเหตุผมก็ต้องร้อง วันนี้ผมไม่ร้องยุบพรรค เพราะยังไม่เห็นคำวินิจฉัย มีคนถามว่าเป็นบุคคลนิรนามที่มาร้องเพื่อไทยหรือเปล่า ผมก็บอกว่าไม่ใช่ ผมไม่เคยปิดชื่อ พลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลประชุมความคืบหน้าคดีเหล้าเถื่อนที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงแปดรายโดยสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปขยายผลร้านเคมีภัณฑ์ที่จำหน่ายสารเคมีให้กับสองผู้ต้องหานำไปผลิตเหล้าเถื่อนและจะมีการตรวจสอบใบอนุญาตเปิดกิจการใบอนุญาตการซื้อขายเคมีภัณฑ์รวมทั้งเอกสารการซื้อขายในวันเกิดเหตุซึ่งตำรวจเองยังไม่ปักใจเชื่อตามคำกล่าวอ้างของเจ้าของร้านที่ระบุว่าได้ขายเอทานอลให้ผู้ต้องหาซึ่งส่วนนี้ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอย่างไรก็ตามยืนยันว่าสำนวนคดีทั้งหมดมีความคืบหน้าไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเตรียมส่งสำนวนให้พนักงานอัยการสั่งฟ้องภายในต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ อดีตผู้ต้องขังเผยความสุขสบายในห้องควบคุมตัวจ่ายแค่ร้อยเดียวผ่านคนกลางอดีตผู้ต้องขังหญิงออกมาเปิดเหตุการณ์ตรงกับกันจอมพลังหลังจากที่ถูกควบคุมตัวที่โรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครพร้อมภาพหลักฐานถึงขั้นห้องควบคุมเหมือนโฮเทลบังกะโลมีแม่บ้านปูที่นอนผ้าห่มให้เสียเงินหนึ่งร้อยบาทใช้โทรศัพท์ได้หิวเมื่อไหร่จ่ายหนึ่งร้อยมีมาม่าสองห่อพร้อมกระติกน้ำร้อน room service ส่งถึงห้องแบตหมดไม่ใช่ปัญหามีบริการชาร์จแปดชั่วโมงละสามสิบบาทไม่พอผู้ถูกคุมขังอ้างว่ามีบริการ Wi-Fi ฟรีอีกด้วยโทรศัพท์จะถูกเรียกกลับทุกเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาไม่แปลกใจทำไมคนล้นคุกเพราะเข้ามาสุขสบายกว่าอยู่บ้านพร้อมตั้งคำถามทุกคนได้รับบริการแบบนี้หรือไม่เข้าไปด้านในก็มีสองโซนโซนเปิดกับโซนปิดโซนปิดจะมีผ้ากั้นสามารถนอนได้ส่วนโซนเปิดคนนอกจะมองเห็นเข้ามาข้างในซึ่งตนเองเข้าไปอยู่ในโซนเปิดจากนั้นมีคนกลางที่เป็นชาวเมียนมาให้คำแนะนำเข้ามาอธิบายขั้นตอนกันอยู่ร่วมกันส่วนอดีตผู้ถูกคุมขังชายก็เปิดเผยห้องคุมขังฝั่งชายเป็นระบบเดียวกันกับห้องคุมขังหญิงและยังเคยเห็นว่าหากมีใครสั่งซื้อกัญชาก็จะมีคนนอกห้องขังโยนกัญชาเข้ามาให้ในห้องขังโยนบุหรี่เข้ามาเพื่อให้ผู้คุมขังสูบกันอย่างปกติมีโทรศัพท์เหมือนกันเบื้องต้นการจอมพลังประสานไปที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดท่านทำงานโดยเร่งด่วนตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่หากมีผู้คุมขังที่อยู่มานานแล้วทำตัวเหมือนมาเฟียใช้ประโยชน์จากเรื่องดังกล่าวมาหาผลประโยชน์มองว่าไม่ถูกต้องต้องจัดการไม่ให้เกิดขึ้นอยากให้มีการเปิดกล้องวงจรปิดเพื่อให้ข้อมูลกระจ่างกับประชาชน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลเก่าย่าดีรวมกลุ่มชุมชนพลิกวิกฤตเป็นโอกาสช่วงฤดูฝนเกษตรแก้วมังกรราคาตกนำมาแปรรูปเป็นขนมแก้วกวนใจนักท่องเที่ยวแห่สั่งซื้อสร้างรายได้เสริมนายจุตรดาเมืองศิลป์บอกว่าเปิดหน้าบ้านทางเข้าสวนให้เป็นร้านศูนย์ทำขนมที่ทำมาจากผลไม้แก้วมังกรเพื่อเป็นจุดรองรับรอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในพื้นที่สามารถแวะเข้าเที่ยวชมภายในสวนเกษตรแก้วมังกรอีกทั้งได้เลือกซื้อผลไม้สดและสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์แปรรูปขนมจากแก้วมังกรที่มีชื่อเรียกว่าขนมแก้วกวนใจสีชมพูขายให้กับนักท่องเที่ยวและขายส่งตามออเดอร์ที่สั่งเข้ามาในแต่ละวัน ช่วงนี้แทบส่งขายไม่ทันเพราะราคาไม่แพงเพียงชิ้นละ สิบ บาท นำไปรับประทานเป็นอาหารว่างกับน้ำส้ม น้ำผลไม้หรือกาแฟได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ